แต่อย่างไรก็ตามวันนี้มีความคืบหน้าเอาพาไปดูโพสต์ของแต่ละคน
อ่าวันนี้คือคือประเด็นเรื่อง ดี เอส ไอ กับสวเนี่ยนะครับมันมีทั้งอย่างที่บอกอ่ะมันมีทั้งมิติเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
ข้อเท็จจริงและก็มิติการเมือง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเอาเอาตรงๆเนี่ยเรื่องเลือกสวหรือการได้มาซึ่งสวก็มีประเด็นมาตั้งแต่ก่อนเลือก
อืม
วันเลือก
อืมอืม
แล้วก็หลังเลือก
ค่ะ
คนก็บอกเฮ้ยแบบนี้เนี่ยกกต.ทำไมไม่ action อะไรเลยคือที่มันมาถึงวันนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคนเขาก็โทษว่าเป็นเพราะกกต.เนี่ย
ค่ะ
ไม่ทำอะไร
อืม อืม
เท่าที่ควรจะต้องทำอ่ะ
ค่ะ
นะคนหนึ่งที่พยายามจะโพสต์ข้อมูลให้ข้อมูลกับสังคมทั้งภาพนิ่งทั้งตัวเลขทั้ง คลิปวิดีโออะไรต่างๆนะว่ามันมีการไม่ชอบมาพากลคุณสมชายแสวงการอดีตสวซึ่งเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยก็จะไปเจอกันด้วยนะคุณสมชายก็จะไปพบกับพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณสมชายแสวงการนะครับอดีตสว โพสต์บอกว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้คณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ จะลงมติเห็นชอบรับคดี ทุจริตหัวโกงเลือกสวเป็นคดีพิเศษหรือไม่ เพราะได้กลิ่นตุตุ ว่านักการเมืองเขาพยายามเกลี้ยเสียกันจะกลายเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า แต่ในฐานะที่ได้รับรู้ได้เห็นข้อมูลพยานเอกสารคลิปวิดีโอจากแหล่งต่างๆจากสื่อมวลชนสื่อโซเชียลและพยานบุคคลที่มีผู้มายื่นร้องมาปรึกษาส่งมาให้ ทั้งแบบเปิดเผยและปกปิดตัวตนด้วยเกรงความไม่ปลอดภัยหรือบางรายนำเอกสารประกอบที่ไปยื่นคำร้อง ต่อกกต.ตำรวจผู้ตรวจการแผ่นดินปปช.และองค์กรอื่นๆแต่ว่าเรื่องเงียบหายไปหรือถูกยกคำร้องไปเกือบทั้งหมดแล้วเนี่ย ก่อนที่คณะกรรมการคดีพิเศษจะลงมติรับหรือไม่รับอย่างไร ขอนำคลิปวิดีโอนะ หลักฐานการทุจริตเป็นตัวอย่างสักสองคลิปนะคือในโพสต์ของคุณสมชายนอกจากเขียนแล้วเนี่ยเอาคลิปวิดีโอมาเปิดเลย
อืมอืม ค่ะ
เป็นตัวอย่างว่าเนี่ย จงจงจึงจึงกันแบบนี้เนี่ยนะจงแจ้งกันแบบนี้เนี่ยก็ฝากให้คณะกรรมการคดีพิเศษของ ดี เอส ไอ และสื่อมวลชนรับไปพิจารณาว่าพฤติกรรมอย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่าทุจริต แล้วจะเรียกว่าสุจริตเที่ยงธรรมตามที่กกต.ท่านอาจอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าครับนะก็จะมีหนึ่งคลิปวิดีโอที่คุณสมชายบอกว่าเป็นคลิปวิดีโอสสอีสานประชุมจัดหัวเลือกสวที่ขอนแก่น
อืม อืม
สองเป็นคลิปวิดีโอที่อดีตสสอดีตรัฐมนตรีแจกเงินให้ผู้รับจ้างสมัครสวที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะเดี๋ยวลองดูคลิปกันสักหน่อยหนึ่งนะ อ่าไม่มีเสียงเนี่ยแต่ก็เป็นเป็นคลิปที่อันนี้
แอบถ่ายมา
แอบถ่ายนะ อ่าประชุมจัดหัวกันเนี่ยก็ประมาณอย่างนี้นะครับ
คุณสมชายอ่ะเอาคลิปมาให้ดูตั้งแต่ก่อนหน้านี้ละไอ้ตั้งแต่ตอนที่ไปถ่ายรูปจำได้ไหมคะ
อืม
ไปถ่ายรูปร้านเดียวกันเฮ้ยทำไมขนกันไปถ่ายแบบนี้
อืม
มันเริ่มผิดปกติตั้งแต่ตอนเริ่มแรกแต่ตอนนั้นกกตว่ายังไงไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรเขาหมู่บ้านเดียวกันเขาก็นั่งรถไปถ่ายด้วยกัน
อืม
จนคนเขาวิพากษ์วิจารณ์จนกระทั่งกระบวนการผ่านมาเนิ่นนานนี่เจ็ดเดือนกว่าแล้วนะคะ
อืม
พอคนที่เขาไปร้องคุณก็ต้องเข้าใจสิทธิ์เขาส่วนหนึ่งด้วยว่าเขารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมรู้สึกอย่างเดียวไม่พอเขามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าแล้วเขาก็ไปร้องที่กกตแล้ว
อืม อืม
ก็ยังนิ่งคือนิ่งหมายถึงว่าโอเคอาจจะสอบแหละแต่มันช้าเกินไปไหมอ่ะเขาจึงไปร้องหน่วยงานที่คิดว่าน่าจะรับเรื่องเอาไว้ตรวจสอบได้เขาก็ไป
อืม
ดี เอส ไอ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่าอำนาจหน้าที่
อืม
ดี เอส ไอ ขอบเขตอะค่ะ
อืม
เพราะเห็นไหมทุกครั้งเวลาจะพิจารณาศาล อาญาเอ่อศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยเวลาท่านจะพิจารณาเนี่ย ประเด็นแรกเลยท่านจะพิจารณาก่อนว่าอยู่ในขอบเขตอำนาจศาลที่จะรับเรื่องเอาไว้วินิจฉัยได้ไหม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของกรรมการบอร์ด ดี เอส ไอ เนี่ยเขาจะคุยกันถกกันว่าพฤติกรรมเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามาเนี่ยมันเข้าขอบงานที่
อืม
ดีเอส
อืม
ไอ จะอนุญาตให้รับไว้เป็นคดีพิเศษได้หรือไม่
ครับ
ฟังดีๆนะคะพี่กองเพราะอะไรรู้ไหม ว่ากันว่าก็มีความพยายามที่จะบอกว่าเอาสิเอางี้สิงั้นก็ดูพฤติกรรมแล้วก็ตั้งชื่อพฤติกรรมให้มันตรงกับข้อหาที่ ดี เอส ไอ จะรับได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs> เหมือนตอบให้ตรงกับตั้งคำถามให้ตรงคำตอบอะค่ะ
คือมันมีคำตอบอยู่แล้วมีธงอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ถูก ถูกถูก
คำถามแบบนี้ไม่เอามาถามใหม่ให้ตรงกับธงที่เขาตอบเขาตอบเอาไว้นะแล้วกรรมการเขาเรียกว่ากรรมการคดีพิเศษเนี่ย
อ่า ค่ะ
มันมีทั้งกรรมการที่เป็นโดยตำแหน่งมาจากหน่วยงานต่างๆจากตำรวจ
ใช่ ใช
จากแบงก์ชาติก็มีทำไมต้องมีแบงก์ชาติเพราะว่ามันจะมีบางคดีที่มีมิติเรื่องเศรษฐกิจ
่ เศรษฐกิจซับซ้อนใช
นะ
่
มีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิที่คัดเลือกมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้านเศรษฐศาสตร์ด้านอะไรก็ว่าไปทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มียี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบสองอ่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบรวมคุณภูมิธรรมกับคุณทวีรัฐมนตรีเป็นยี่สิบสอง
ก็เป็นยี่สิบสองอ่าฮะ
นะครับก็ต้องได้ประมาณหนึ่ง
สิบห้าเสียงสองในสามค่ะ
เอ่อสิบห้าเสียงขึ้นไปสองในสามขึ้นไปนะครับก็แต่อย่างที่บอกนะว่าเมื่อวานสวก็ออกมาทำนองแบบมาขู่นะเอาให้ดีนะมันมีกฎหมายอยู่นะ
อือฮึ เอ่อ เอ่อค่ะ
อ๋อ อำนาจหน้าที่อ่ะคือผิดถูกอีกเรื่องนึงแต่ว่าอำนาจหน้าที่คุณมีอำนาจตรงนี้หรือเปล่ามันใช่อำนาจกกต
ใช่ ใช
หรืออำนาจ ดี เอส่ไอ ถ้าไม่มีอำนาจและมาดำเนินการเรื่องนี้มีปัญหานะอ่า
คือพวกเราอะเรียกร้องมาตั้งแต่ก่อนจะคลอดสวชุดนี้ออกมาก่อนแล้วถูกไหมคะพี่กองร้องเรียนไปแล้วเรียกร้องไปแล้วเพียงแต่เสียงเรามันไม่ดังหรืออาจจะดังแต่ว่ามีอื่นที่ดังกว่าเสียงเราถึงได้แบบไม่สอบสอบบ้างไม่รีบจนกระทั่งเขาไปหาหน่วยงานอื่นที่จะเป็นที่พึ่งได้
อ่า อืม อืม
แต่หน่วยงานนั้นๆก็ต้องพึงระวังด้วยว่าหน้าที่ท่านสามารถทำได้ไหมถูกไหมคะ
ครับ